สวัสดีค่ะพวกเราสองคนพี่น้องใบเตย
สวัสดีค่ะ ไม่ต้อง
ในช่องนา
น่ารัก Channel
Channel วันนี้นะคะทุกคนเราตอนนี้เนี่ยเราจะไป ตามหาซื้อผักกรอบแต่ว่าเราส่งป๊าป๊าไปซื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ที่สำเพ็งนะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ดู
ผักกรอบผักกรอบ
ใช่
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดสำเพ็งนะครับเราจะมาเดินหาซื้อ ของให้พี่ใบเตยนะครับเป็นผักผลไม้อบกรอบนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันนะครับ หาซื้ออันนี้เป็นร้านคิคุย่านะฮะ เดินเข้าไปเลยครับ นี่บรรยากาศข้างร้านข้างทางนะครับริมฟุตบาท นี้ช่วงใกล้ปีใหม่นะคริสต์มาสปีใหม่ของตกแต่งก็ได้เยอะมากมายนะครับ นี่ของเล่นเต็มเลยนะครับของเล่น เดินเข้าตลาดนะครับ คนเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับร้านส่งเจอแล้วครับ ราคาส่งครับ3 แพ็ค ขึ้นไปนะครับ มีเยอะฮะ
เรื่องให้มันทะเลาะกันนี่แหละ
ก็คือค้าได้ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
โอเค เราได้มา4ถุงถุงละ50 บาทนะครับซื้อไปฝากพี่ใบเตยนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านนะครับ
นี่
เย
ได้แล้วนะค้ะ ก็คือ
ใช่
อันนี้เนี่ยเป็น ผักกรอบยี่ห้อนี้นะคะ 4 อันเลยเนาะอันนี้ห่อละ50
ใช่ ยะ
บาทที่สำเพ็งใช่ไหมคะใบตอง
ใช่ค่ะ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะชิมสักหนึ่งห่อเหมือนกันแหละ
ใช่ อ่ะ
สักห่อ
โห
โอเค วางไว้ตรงนั้นแหละ
โอเค
เรามีจานด้วยนะคะ คืออันนี้เนี่ยมันเป็นถุงแบบมีซิปล็อกใช่ไหมแต่ว่าที่เราจะมีจานเพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่ามัน มีอะไรอยู่ในนี้บ้าง
หอม ว้าว
ว้าว
ว้า
อันนี้เนี่ยนะคะทุกคน อันนี้คือขนุน
อ่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะหัวไชเท้า
อันนี้
พุทราอันนี้อะไร
แครอทมั้ง <laughs> ใช่
แครอทใช่ ส่วนนี้คือมันเลย
มันม่วง
มันม่วง อันนี้มันส้ม อันนี้ก็คือกล้วย
อ่า
แล้วก็อันนี้บีทรูท
อันนี้ที่พี่เตยบอกว่าชอบใช่ไหม
อันนั้น หัวไชเท้า
เออนะ
แล้วก็อันนี้เผือก
อ่าใช่
โอเค เริ่มจากอันนี้ อันนี้อร่อย
อันนี้น้องใบตองชอบมาก ชอบอืม อืม
อร่อยนะ
อร่อย น่าอร่อยเหมือนเดิมไหม อืม เยี่ยม
กรอบมาก
กรอบใช่กรอบ อันนี้พี่เตยบอกว่าชอบนะคะทุกคน อืม
ยี่ห้อเนี้ยสุดยอด
อือหือ สุดยอด
ส่วนนี้นะคะทุกคนคือเห็ด อันเล็กนิดเดียว
กล้วย
ใช่มันจะเค็มๆ
แล้วก็กล้วยนะคะ ที่น้องใบตองชิมตอนนั้นไปก็หวานหวาน
มันฝรั่ง กล้วยมันมีความหมายใช่ไหมอ่ะ
อืมอร่อยค่ะ
ไม่ใช่ขนุน
ขนุนขนุน มันม่วง
กลิ่นขนุน
อืม มันม่วง
อร่อย
อร่อยอืม
ค่ะทุกคนนะคะก็สามารถไปหาซื้อกันได้เนาะอันนี้ที่สำเพ็งนะคะ ราคาส่ง4ห่อ ตกห่อละ50 บาทเนาะทั้งหมดมี200 บาท แล้วก็ยี่ห้อนี้อร่อยมากเลยนะคะ ก็คือ
ใช่อร่อยมากเลย
ถ้าทุกคนไปซื้อก็คือมันมีหลายยี่ห้อมาก ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าจะซื้อยี่ห้อไหนก็คือแนะนำยี่ห้อนี้นะคะ มันไม่แข็งมากแล้วก็อร่อยมากเลย
ใช่
อันนี้ก็คือเขาเพิ่งผลิตนะอันนี้น่าจะเป็นวันที่ผลิต 18 ตุลา โอเค แล้วก็มีทั้งหมด 12 ชนิดนะผัก
ใช่สอง
12 in 1 yeah ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วคลิปหน้าค่ะน้ำกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ
บ๊ายบาย